จำคุกกระทงละ2 ปี4กระทงจำคุก8 ปีไม่รอลงอาญา ชดใช้ค่าเสียหาย 350,000 บาท ในครั้งนั้นศาลชั้นต้น คุณไพบูลย์ยื่นอุทธรณ์ เมื่อวานนี้ได้ทราบในเวลาต่อมาว่าศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น นั่นก็คือจำคุก8 ปี
โดยไม่รอลงอาญาค่ะ
และชดใช้ค่าเสียหาย
350,000 บาท
ทั้งนี้ทั้งนั้น นั่นก็แปลว่าสองศาล พิพากษาตรงกัน ไม่เปลี่ยนแปลง การที่จะขอประกันตัวเมื่อวานมีรายงานว่าคุณไพบูลย์จะพยายามขอประกันตัวแต่ปรากฏว่าศาลที่หนองบัวลำพู มีเหตุจะต้องส่งให้ศาลฎีกาพิจารณา เพราะฉะนั้น เมื่อส่งไปยังไม่มีคำสั่งศาลฎีกาลงมา เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัว ครูไพบูลย์เนี่ย
เข้าเรือนจำค่ะระหว่าง
เข้าเรือนจำหนองบัว